มาทำอะไร น้องมาทำอะไร เก็บส้มเหรอ ได้เยอะยังเนี่ย เอาแต่ส้มนะ ไหนดูซิ เอาแต่ส้มนะ ได้ไหม โลละแปดสิบนะ โลละแปดสิบบาทนะ ไหนได้ยัง นู่นไปเอาที่ต้นด้วย ไปเอาที่ต้นลูกหนึ่ง ที่ต้นน่ะ เอาไปเก็บมาลูกหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าส้ม ไหนไหนไหนส้ม ไปชี้ดิชี้ดิ นี่เราพาขึ้นมาดูวิว สวนส้มจิมจู ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมครับ ข้างบนนู้นคือม่อนแจ่ม อากาศเย็นๆ ไม่หนาวครับ เย็นๆฉ่ำๆ ใช่เราไปเก็บส้มกัน ไปเก็บส้มกัน สวยไหม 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 ไหนเป็นไง ส้มอร่อยไหมลูก ฮ่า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 